รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ไทยทีวี global network ร่วมกับบริษัทท็อปน็อตบรอดคาสต์จำกัด เสนอ
Take Care Home จากธนาคารออมสิน ติดตามชมได้ทาง YouTube
คุณผู้ชมคะเราไปสัมผัสเขาเรียกว่าบรรยากาศกลางวันของนครราชสีมาหรือโคราชมาแล้วล่ะแต่ในครั้งนี้เราจะมาสัมผัสอีกหนึ่งบรรยากาศของแสงสีเสียงที่เขาบอกว่าไม่แพ้กรุงเทพเลยนะเราอยู่กันที่นี่ค่ะกับตลาด saveone แล้วก็อยู่กับอีกหนึ่งพี่ชายใจดีที่จะมาพาเราท่องเที่ยวตลาดแห่งนี้ในพื้นที่100 กว่าไร่ด้วยกัน
ครับ
เดินก็เมื่อยแล้วใช่ไหมคะสวัสดีค่ะพี่ตุ๋งค่ะ
<laughs> ครับ สวัสดีครับ
พี่ตุ๋งนั่นเองค่ะที่จะพาเรามาเที่ยวตลาดแห่งนี้ที่กว้างใหญ่ไพศาล
ครับสวัสดีครับ ครับ
ตลาดอันดับหนึ่งของโคราชและถือได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งของเส้นทางอีสานได้ไหมคะ
ได้ครับ
ก็ได้เนาะเพราะว่าหนูไม่เคยเห็นที่ไหนใหญ่เท่าที่นี่มาก่อนเลย
ได้เพราะว่า ใช่ถ้าอีสานแล้วถือว่าอันดับหนึ่งครับ
อันดับหนึ่งเลยนะ
ครับใหญ่ที่สุดครับ
ถ้า ใครจะมาเส้นทางอีสานคุณต้องมาที่นี่แต่นี่แหละถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คของตลาด
ครับผม
saveone เขาเรียกว่าน้ำพุ
วงเวียนน้ำพุม้า
วงเวียนน้ำพุม้าตลาด saveone มีรถรับส่งด้วย
ครับ
จากจุดจอดรถ
ขับมาถึงตรงนี้เรามีทั้งหมดประมาณ20คัน
20 คัน
ครับในอดีตนะครับแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยก็อยู่ประมาณ10กว่าคันทั้งมีพ่วงด้วยนะครับถ้าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจะต่อพ่วง ทั้งหมดเลย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์มีต่อพ่วงอีกค่ะคุณผู้ชม
ครับ เพราะว่ารับคนไม่พอคนเยอะมากในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
พอพูดมาขนาดนี้เริ่มสงสัยกันแล้วว่าอะไรทำไมคนถึงได้เยอะขนาดนี้แล้วเป็นตลาดอะไรทำไมถึงขึ้นชื่อได้ขนาดนี้
ครับ ครับ ครับ
เพราะมันก็น่าจะตลาดธรรมดาธรรมดานี่นาเพราะฉะนั้นคุณไปดูกันดีกว่าว่าตลาดนี้เขามีอะไรแปลกๆกันบ้าง
Take Care Home จากธนาคารออมสิน ติดตามชมได้ทาง YouTube
บังเอิญว่าทุกวันพุธเนี่ยเราจะมีตัดผมฟรีนะครับวันอังคารจะเป็นนวดฝ่าเท้านวดฟรี
ค่ะ เดี๋ยวพี่นี่ตลาดหรือการกุศลอะไรคะมีฟรีด้วย
นะครับ ครับ <laughs> เราถือว่าเป็นจุดขายของตลาดเป็นไฮไลท์
คืนกำไร
ใช่ครับ
ใช้คำอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับคืนกำไรนี่
สวัสดีค่ะ
อันนี้ ช่างมือหนึ่งของโคราชเนี่ยช่างมอ
มือหนึ่งของโคราชสวัสดีค่ะ
นี่ครับ ช่าง
มีหลายมือหนึ่ง
<laughs>
วันนี้มาอยู่ที่นี่
ครับผม
มาเป็นลูกน้องลูกพี่ครับ
ฝากกันไว้ด้วย
เอ้ย
กิจกรรมตัดผมตรงนี้นะครับ
มีจำกัดไหมว่าจะต้องตัดทรงอะไรได้บ้างหรือว่าฟรีได้เลยแล้วแต่
เป็นกิจกรรม Like Care Cat Barber and Salon นะครับ
ความต้องการของลูกค้า ฟรีบางคนอยากได้ skinhead ไถข้าง
กิจกรรมตรงนี้เราจัดขึ้นทุกวันพุธนะฮะ
ก็ได้
ได้เลย
มืออาชีพหมด
เป็นกิจกรรมของทางตลาด saveone จัดขึ้นเพื่อสมนาคุณลูกค้าทุกท่าน
เพราะว่า saveone จัดให้นะครับ saveone เอามืออาชีพมาหมดเลยเนี่ย
แกะลายก็มี
แกงไรครับ
แกะลายก็ได้
ร่วมกิจกรรมกับเรา
มากเลยครับ
แกะลาย
ง่ายๆนะครับในการลง
แกะลาย
ได้ด้วย
ทะเบียนนะฮะ
ได้เจ้าลายไหนบอกสั่งได้
อันนี้จัดไปเป็นที่เรียบร้อย
ขอเพียงแค่ท่านมี Facebook ครับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต
กำลัง
กำลังเริ่ม
Wi-Fi ได้ครับ
เริ่ มนี่ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะพี่คะ
ทำการไลค์เพจตล
ไปแค่นั้นเองก็จะได้สิทธิ์แบบผมฟรี นั่งเกรงเลยทีเดียวคุณผู้ชม อ๋ออันนี้เจ้าแรกอันนี้เจ้าแรก โซนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านใช่ไหมคะที่คุณผู้ชมถ้ามีโอกาสต้องได้เข้ามาใน saveone อย่างที่เราบอกว่าถ้าหาที่อื่นก็ในตลาดของโซนภาคอีสานเนี่ยไม่มีอีกละเรารวมอะไรไว้บ้างคะในร้านของเรา
มันเป็นแนวเรโทรกับวินเทจผสมกัน
ผสมกันหนูกำลังจะบอกว่าจะเรียกว่าเรโทรมันก็ไม่ขนาดนั้น
ไม่ใช่
จะเรียกว่าวินเทจจ๋าก็ไม่ขนาดนั้นแต่เป็นคนที่รักทั้งวินเทจแล้วก็เรโทรมีอะไรเด่นๆบ้างคะในร้านของเราที่แบบถ้าคุณมาแล้วคุณต้องมาชมสักครั้ง
อืม
คำว่าเด่นมันจะเป็นแนวเรโทรมากกว่าสะสม
ของสะสม
ครับของสะสมของ
ที่ของสะสม
อยู่ตรงไหนบ้างคะถ้าเป็นของหา
หายาก
ลองชื่อ
ยากของสะสม
นะครับ
ตู้เป๊ปซี่มันจะหมื่นกว่าบาท
อุ้ยถ้าพูดอย่าพูดราคาเลยค่ะเดี๋ยวจะขนลุกกัน
มือเปล่า
มันเป็นงานหาไม่ได้แล้วอย่างมาริลีน
เปล่าๆ
ใช่เลยเถอะ
มอนโรตัวนี้ก็งานมาจากอเมริกา มอนโรตัวครึ่งท่อนเนี่ย
ด้านบนนี้ใช่ไหมคะแล้วถ้าคนมาในร้าน
ก็หายากแล้ว
เห็นแล้วก็เสพศิลปะได้เห็นเรโทรแล้วอยากซื้อกลับอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ก็ได้นะเพราะว่าบางที่เขาจะแบบไม่ให้
บางอย่าง เราโชว์แล้วก็รับออเดอร์
ครับ
รับออเดอร์ได้ด้วย
บางทีเราจะมา2ชิ้นเราก็จะแบ่งกันไป
ก็มาเที่ยวกันได้ค่ะที่ร้านโอชิมาเห็นของแปลกๆแล้วก็เก่าๆกันเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันดีกว่าเขาแต่งร้านสไตล์
<laughs> ครับ
ก็โดดเด่นไม่เหมือนใครอ่ะเอาเป็นว่าคุณไม่ต้องถามหาร้านอ่ะคุณหาโลโก้ร้านเขาก็เห็นชัดแล้วล่ะ มาริลีนมอนโรขนาดนี้นะคะ มาพูดถึงไฮไลท์ของร้านเลยดีกว่าว่าถ้ามาการันตีร้านเดียวที่นี่ต้องดูจากอะไรเอ่ย
เสาเลยค่ะเสาสีทอง
เสาไหนคะ
ใหญ่ๆเลยเนี่ยสองเสาใช
นี่เลยคุณผู้ชม่ค่ะโอ้ยตายทองอะไรเบอร์นั้น
อลังการเลย
อลังการแล้วเขาบอกว่านี่มีคนจองแล้วนะจ๊ะถ้ามารอบหน้าเสาสีทองจะไม่เห็นแล้ว
ใช่ ใช่จะส่งแล้ววันที่10เนี่ยค่ะ
นำเข้ามาเหมือนกัน
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นนำเข้า
ไม่
น่าจะมาจากยุโรปไม่แน่ใจ
ไม่เสียดายเนี่ยเลยมีคู่เดียวตั้งแต่เปิดร้านเลยนี่
เสียดาย เสียดาย
อยู่ตั้งแต่เปิดร้าน
ตั้งแต่เปิดร้านมา
เนี่ยไม่ยอมขาย
มาตั้งแต่ใช่เปิดร้านเลยยังบอกว่าพี่ตุ๋งว่าร้านหนูอ่ะจะไม่มีชื่อนะจำได้คือเสาสีทอง
ก็คือ จำเสาอ้าวแล้วไม่มีเสาแล้วทำยังไงล่ะคะทีนี้
มีชื่อแล้วไง
อ๋อ
ไม่ชื่อแล้ว
ได้ชื่อแล้วไม่ต้องจำเสาแล้ว
พอได้ชื่อร้านแล้วป้ายเปยมาแล้วก็ค่ะไม่ลูกค้าอยากได้เขาก็ขอมานานมากแล้วค่ะเขาอยากไปขึ้นบ้านใหม่เราก็เลยเอาได้
คือคนก็ต้องชอบจริงๆ
ชอบจริง
มาโซนนี้กันต่อดีกว่าค่ะโซนนี้ถือว่าเรียกว่าโซนอะไรยังไงคะก็เป็นของเก่าเหมือนกัน
ครับ ครับเป็นของเก่าแล้วก็นี่พวกนี้คือพ่อค้าที่อยู่ในอดีตตั้งนานแล้วครับ10 กว่าปีเนี่ยซึ่งเราย้ายแต่ก่อนในอดีตอยู่ทางมิตรภาพแล้วเราย้าย
แล้วก็ย้ายมาตรงนี้หมดเลยทั้งเส้น
มาทางนี้ครับ ใช่ครับ
นี่คุณผู้ชม
แล้วก็ส่วนพระเครื่องด้วยพระเครื่องเอิญว่าจะกลับเร็วหน่อยส่วน
เรารู้แล้วเราเหมือนเดินอยู่ถนนคนเดิน
ครับ
เมื่อความรู้สึกอย่างนั้นแต่ว่าเป็นถนนคนเดินที่มีทุกอย่างที่คุณต้องการ
ครับ ครับ
ไม่ใช่มีเพียงแค่ของกินอย่างเดียวไม่ได้มีแค่เสื้อผ้าแต่มีแม้กระทั่งของใช้ตั้งแต่ยุคโบราณโบราณจนถึงปัจจุบันการ
ครับ ครับ
เนี่ยบางอย่างหาไม่ได้แล้วนะเครื่องลงเครื่องเล่นอะไรแบบนี้หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าสมัยแต่ก่อนก็มาด้วย
ใช่ มีด้วยครับมีแล้ว
ฝั่งนี้ก็คือฝั่งของเก่าทั้งหมดใช่ไหมคะแต่เป็นของเก่าที่แบบแล้วแต่ใครสะดวกขายอะไรก็มาขายเลูย
ใช่ครับ ถ กครับมีหนังสือก็มีเดี๋ยวจะ ดูห้องน้ำด้วยห้องน้ำ
คือจะบอกว่าเราไปมาแล้วหลายตลาด แล้วยิ่งตลาดที่คนเยอะเนี่ยรายละเอียดที่เขาใส่ใจมากที่สุดก็คือเรื่องของห้องน้ำเนี่ยมันทำให้เราบางความรู้สึกของคนอีกกลุ่มนึงเขาก็จะไม่ชอบการเดินตลาด
ครับ ครับ
เพราะว่ากลัวเจอปัญหาเดียวเลยในชีวิต
อืม
ห้องน้ำ
ครับ
ไม่กล้าเข้า ห้องน้ำไม่มีความสวยงาม
<laughs> ครับ
ห้องน้ำคืออะไรกลับบ้านดีกว่า แต่อันนี้ค่ะเขาใส่ใจแม้กระทั่งการ create ห้องน้ำทำไมต้องทำอะไรให้มันสิ้นเปลืองด้วยคะในเมื่อคนก็เดินเยอะอยู่แล้วคะพี่ตุ๋ง
ครับ โซนนี้เป็นโซนเรียกโซน pavilion ทั้งหมดเลยนะครับมีประมาณ800ล็อก ทั้งหมดเนี่ยซึ่งเราก็อยากจะ ทำห้องน้ำเนี่ยให้ดูดีครับหรือว่าเป็นจุดถ่ายรูปของลูกค้าซึ่งปัจจุบันเนี่ยลูกค้าชอบมาเช็คอินนะว่ามาถ่ายรูป
ค่ะ
หลังจากเราสร้างห้องน้ำเสร็จเนี่ยมีคนเข้ามาถ่ายรูปบางทีเข้าไปถ่ายรูปกับ ในห้องน้ำเนี่ย แสงไฟอะไรพวกนี้ครับซึ่งเราตกแต่งครับ
สวย แล้วก็บริเวณด้านหน้าก็ถ่ายได้
ได้ครับ
แต่ถ่ายแล้วคุณอย่าลงแล้วไม่เช็คอินนะเพราะคนไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน
<laughs> นะ ครับ
ต้องเช็คอินด้วยว่าอยู่ที่นี่ saveone เพราะว่าเราบอกแล้วว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ตลาดแต่มันคือแหล่งท่องเที่ยวใจกลางโคราชเป็นอันดับหนึ่งของเส้นอีสาน คุณผู้ชมค่ะแต่ saveone เนี่ยเขาไม่ได้มาเพียงแค่ตลาดเราบอกแล้วว่ามันเป็นเหมือนสถาปัตยกรรมหรือว่าการที่เขาตกแต่งได้อย่างสวยงามตลอดเส้นทาง และเพลิดเพลินตลอดสองข้างทางในตลาดแห่งนี้ว่าง่ายๆโซนนี้เป็นโซนที่เดินไปโซนของสัตว์เลี้ยงค่ะแล้วก็จะมีเสื้อผ้าขายในโซนนี้ก็ดีรวมไปถึงอีกหนึ่งจุดที่เราบอกอาหารอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุด
โซนอาหารครับถูกครับ ใช่ครับ
คือว่าง่ายๆของกินคู่กับการเดินเล่นการพักผ่อนคู่กับคนเราอยู่แล้วชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เอาไปรวมกันในที่เดียวเราแตกออกมาเป็นหลายๆจุด
ถูกครับ ถูกครับ
แล้วก็รวมถึงดูคุณดูแม้กระทั่งโคมไฟเขายังใส่ใจอันนี้ใช้อะไรทำมาพี่ตงคะ
เราจะใช้ก็มีเป็นพวก ถังน้ำนะครับ
ถังน้ำ
แล้วก็มีเครื่องปั่นผ้าเนี่ย ที่เป็นรูๆเป็นเครื่องปั่นผ้า
เอามาแต่งด้วย
นะครับ ใช่แล้วก็มีหม้อหุงข้าวอะไรพวกนี้ก็จะมีหมด
เอามาอยู่ที่นี่หมดเลย
ครับผม
มาไหนๆก็ไหนๆละ
ครับ
อยู่มาที่นี่ตั้งแต่เริ่มเปิดเลยป่ะคะพี่ตุงคะ
ก็ ครับก็ตั้งแต่เริ่มเปิดเลยครับ
17 ปี
ครับ
ผลตอบรับกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวเราเองในตอนนี้
ก็ถือว่าได้รับการตอบรับจากคนโคราชเป็นอย่างดีนะครับเนื่องจากว่าเราอยู่คู่ตลาด
ค่ะ
เราอยู่คู่ โคราชมาตั้งแต่ ช่วงเศรษฐกิจฟองสบู่แตกในช่วงนั้นเนาะหลายๆท่านคงทราบแล้วเราเริ่มตั้งแต่เปิดท้ายขายของเป็นรถไม่กี่คันท่านเองจนปัจจุบันนี้ก็เติบโตมาเรื่อยๆทุกๆปีเนี่ยเรามีการพัฒนาต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับและไม่เคยหยุดนิ่ง
ค่ะ
นะครับจนกระทั่งเติบโตถึงทุกวันนี้ครับ
Take Care Home จากธนาคารออมสิน ติดตามชมได้ทาง YouTube
เมื่อสักครู่พี่ตุ่มผ่านไปแล้วพาเราชม saveone ใหญ่โต
ค่ะ
ตอนนี้มาอยู่กับพี่รีบ้างสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พาหนิงมาโซนไหนเรียกว่าอะไรเอ่ยสำหรับโซนนี้
โซนนี้เป็นโซนตลาดสดนะคะเป็นโซนไอซึ่งเราจะมีอาหารหลากหลายชนิด
ค่ะ
แล้วก็รสชาติค่อนข้างจะนี่จากผู้ที่มาตลาดนะคะว่าอร่อยการันตีเลยว่าอร่อยนะคะ
ค่ะ การันตีกันมา
แล้วก็ราคายุติธรรมนะคะ
อ๋อ
ความสะอาดของเราดูจากร้านการตกแต่งเราพยายามตอนนี้จะเป็นตลาด saveone ยุคใหม่
ค่ะ
เราพยายามตกแต่งให้เขาเป็นแบบแนวเดียวกันเป็นแนว modern แนวทันสมัยนะคะ
อ๋อ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยจั๊บชาชักนะคะ แต่วันนี้คนชักกลับบ้านนะคะ
<laughs> คนชักกลับบ้านวันนี้จะเป็นชาชงแทนนะคุณผู้ชมคะแต่จริงๆแล้วไฮไลท์ของเขาก็คือชาชักนั่นแหละ
เป็นชาชนนะคะ ค่ะ
พูดถึงการเดินในตลาด saveone คือพอพูดถึงว่าตลาดหลายคนจะติดภาพว่าแหมมันต้องไม่สะอาดมันเดินแล้วมันจะ
ค่ะ อือหือ
มันเข้าตลาดอ่ะเราไม่ค่อยอยากเดินไปเดินห้างดีกว่าแต่ครั้งนี้
อืม อือหือ
saveone เปลี่ยนภาพเดิมๆไปค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องความสะอาดนี่ดูง่ายๆใส่หมวกเสื้อคลุมต้องมีตามมาด้วยสิ่งที่ภาชนะในการบรรจุทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ หมวกค่ะหมวก เรียบร้อย ภาชนะ ปิด เรียบร้อยนะคะ
ปิดเรียบร้อย
ตู้ปกปิดอาหารนะคะเราจะมีตู้ปกปิดภาชนะที่ใช้เป็นภาชนะอะไรเอ่ยภาชนะที่ใส่ให้ลูกค้าทานตอนนี้ตลาดเราเริ่มรณรงค์นะคะไม่ใช้โฟมนะคะตัวนี้เป็นภาชนะชานอ้อยนะคะเป็นภาชนะชานอ้อยแล้วก็
ค่ะ โอ้ ไม่ใช้โฟมค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้ผลิตภัณฑ์โฟมจะหมดไปเมื่อปี 60นายกตู่ออกกฎและออกพรบแล้วนะคะ 60 หมด 60 ตอนนี้
ว่าต้องหมดใน 60 เพราะฉะนั้นถือได้ว่าเราตลาดแรกๆที่จะใช้กันและจริงจังใน่เรื่องนี้ละ
ใช่ ใช ใช่ค่ะอันนี้เราปลอดโฟมนะคะอันนี้ เราสนใจเรื่องสุขภาพของผู้บริโภคนะคะแม้กระทั่งตู้อาหารที่เรามีเราก็จะปกปิดมิดชิดนะคะ
ค่ะ อ๋อนี่คุณผู้ชมสะอาดจริงเพราะว่าพอเวลาเราไปตลาดแล้วสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือการตักกันสดๆการวางกันเยอะๆแต่อันนี้เขาเปลี่ยนใหม่ค่ะคุณผู้ชมนอกจากจะสะอาดเขาบอกภาชนะปลอดภัยไร้สารก่อมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเรามาเห็นแบบนี้เนี่ยแต่ละร้านคัดสรรมาเป็นอย่างดีสะอาดเราเลือกจากอะไรคะกว่าจะได้มีส่วนหนึ่งมาอยู่ในตลาด saveone
พอทุกท่านที่มานะพี่ก็จะคัดเลือกพี่จะถามก่อนว่าเคยขายที่ไหนไหมเคยทำมาก่อนไหมแล้วก็
ค่ะ อะไร
ส่วนมากเจ้าที่มาส่วนมากจะเป็นเจ้าที่เป็นดังๆมาจากต่างจังหวัดอันนี้อย่างมาที่หอยนี่มาจาก
มาจากไหนคะ
ลพบุรี
<laughs> พี่ลี่ถามหอยมาจากไหน <laughs> พี่คนทอดตอบไม่ทันเลยทีเดียวลพบุรี
คือ คุณแม่เขาขายของขายอยู่ที่ลพบุรีขายได้อร่อยมากแล้วก็มีชื่อเสียงมากเราก็จะเฟ้น
ค่ะ
ดังๆมาเลย
แต่ว่าเราต้องชิมก่อน
แล้วก็หนึ่งก็คือจะไม่ให้ซ้ำกันพยายามจะไม่ให้ซ้ำกันเพราะว่าเราอยากให้ทุกเจ้าขายได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเน้นเลยว่าภาชนะต้องเหมือนสอบสัมภาษณ์เลยค่ะ ใส่จานยังไงวางยังไงรู้หลักสุขาภิบาลอะไรบ้างเคยเปิดร้านอาหารเคยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้น
โอ้โห ขออนุญาตไปดู ภาชนะ อย่างนี้
ภาชนะนี้ฮะทางนี้เราก็จะเป็นจาน
โอ้โหสะอาดเอี่ยมค่ะคุณผู้ชมคะ
เวลากลับบ้านใส่ภาชนะอะไรคะ นั่น
เหมือนกันเลยชานอ้อย
เหมือนกัน เป็นชานอ้อยเหมือนกันทุกร้าน
เป็นชานอ้อยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ย นี่ค่ะเป็นชานอ้อยเหมือนกันเราไม่ใช้โฟมค่ะ
นี่ ถาม
อันนี้ชานอ้อยนี่นะคะ
ค่ะ
อบไมโครเวฟได้เลย
อ๋อเวฟได้เลย
เวฟได้เลยค่ะแล้วตัวนี้ไม่เวลาทิ้งขยะนะคะไม่ต้องคัดแยกเพราะตัวนี้ย่อยสลายได้เลย
ค่ะพอเมื่อสักครู่หลุดจากเมนูของหอยละ
อือหือ
เชื่อว่าบางคนเนี่ยเมนูผู้คนไทยต้องเป็นข้าวผัด
อือ
ก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
ร้านนี้เด็ดยังไงคะพี่รี่
ข้าวผัดเขาจะเหมือนระดับภัตตาคารเหมือนเวลาเราไปทานโต๊ะจีน
โอ้ ค่ะ
เราอาหารสุดท้ายคือข้าวผัด
ข้าวผัด
คือร้านนี้เลย ร้านนี้มาเปิดแรกๆนะคะวันแรกที่เขาเปิดอ่ะเขาขายได้100จาน วันแรกเลยนะคะ100 จาน
100 จานค่ะคุณผู้ชม
และปัจจุบันนี้ก็จะยืนพื้นอยู่ประมาณนี้นะคะน้องก็จะมีหลายเมนู
ข้าวผัดปูข้าวผัดกุ้งข้าวผัดหมึกข้าวผัดแหนมข้าวผัดกุนเชียงข้าวผัดทุกอย่างที่มีอยู่ในประเทศนี้แหละที่นี่ก็มีเอาว่าง่ายๆอย่างนั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะถูกต้อง
และที่สำคัญที่สุด เขาบอกคุณภาพภัตตาคารแต่ราคากระเป๋าของคนไทย
40 บาทค่ะ
40 บาทค่ะคุณขา
40 บาทค่ะ
ขออนุญาตดูนิดนึงคุณรู้ไหมข้าวผัดอะเสน่ห์ของข้าวผัดคืออะไรไม่เละรอด
ค่ะ ถูกค่ะ
เพราะว่าข้าวผัดแต่ละร้านทำมาบางทีต่อให้จะเป็นร้านอร่อยจะเป็นร้านเด็ดที่คนว่าไปสุดท้ายเละไม่อร่อยแต่อันนี้ข้าวผัดแบบภัตตาคารค่ะข้าวยังเรียงเม็ดอยู่
ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ
คุณผู้ชมดู ข้าวเขายังเรียงเม็ดอยู่เลยนะคะ
อืม อืม
โอ้โห คุณขาเดี๋ยว อันนี้เท่าไหร่นะคะ60 บาทเดี๋ยวขอจ่ายก่อนไม่เอา นี่เลยแยกกันจ่ายค่ะคุณขา60 100ก็ให้เขาไปเถอะ เยอะมากค่ะ
ใหม่สิร้อยก็ให้ไปเถอะเนี่ย
100ก็ให้ไปเถอะ
อืม
เพราะว่าใหญ่มาก
ดูผลไม้ค่ะผลไม้
ดูผลไม้ตอนแรกเราเข้าใจตอนที่น้องเทเราเข้าใจว่าเป็นแก้วเพราะว่าเขายังไม่ได้ยกขึ้นมา
อือฮึ อือฮึ
แต่พอยกขึ้นมาค่ะคุณขาด้านล่างเขาใส่ผลไม้ด้วย
กีวีแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่องุ่น
กีวีแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่อารมณ์เหมือนคุณทานไอศครีม
ค่ะ
แต่ว่าได้รสชาติของน้ำปั่นแล้วคุณประโยชน์ 100% คุณขา ความสุขของชีวิตคนเราคงไม่ต้องการอะไรมากมายหรอกคุณผู้ชมค่ะแค่ได้ใช้ชีวิตแบบที่เราต้องการได้ทานอาหารอร่อยและได้ทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ
ค่ะ
แบบตลาด saveone ที่คัดสรรมาแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นจะให้หนิงมาเชิญชวนอย่างเดียวก็กระไรอยู่เพราะฉะนั้นจะให้เจ้าบ้านที่อยู่ที่นี่และเขาอยู่กับที่นี่มาตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงปัจจุบันเชิญชวนคุณผู้ชมจากหลายๆภาคที่เขารู้อยู่แล้วว่าที่นี่มันใหญ่แต่มันใหญ่และมันดังเพราะอะไรเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอันดับแรกนะคะตอนนี้ตลาด saveone ของเรากลายเป็นจุดขายของน่าจะถ้าเรียกว่า night market นะคะ night market ก็คือตลาดกลางคืนนี้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยไปแล้ว
ค่ะ ของประเทศไทย
นะคะแล้วตอนนี้ของภาคอีสานก็คือเราใหญ่ที่สุดตอนนี้ด้วยเนื้อที่และด้วยร้านค้า
ค่ะ
แล้วด้วยจำนวนการอำนวยความสะดวกของผู้มาใช้บริการไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถ
สบายมาก
หรือว่าจุดบริการต่างๆ
รับส่ง
ทุกอย่าง
รถรับส่ง
ไม่ใช่มาทานอาหารได้อย่างเดียวนะคะสามารถมาใช้บริการในด้านธนาคาร
ค่ะ
ไปรษณีย์หรือแม้กระทั่งของราชการ
ครบค่ะ
ค่ะมีครบครันนะคะทีนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะที่ท่านได้มาภาคอีสานแล้วก็ได้มาแวะโคราชหรือผ่านหรือไปยินดีต้อนรับที่ตลาด saveone นะคะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
นี่เจ้าถิ่นชวนเองแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะเราบอกแล้วเป็นที่หนึ่งของประเทศเป็นที่หนึ่งของเส้นทางภาคอีสาน
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่ได้มาเพียงแค่ตลาดเท่านั้นแต่เรียกได้ว่า ครบวงจร
ค่ะค่ะ
ครบครันในการใช้ชีวิตของคนในปัจจุบันจริงๆคุณจะมาเจอทั้งของเก่าค่ะคุณจะเจอมนต์เสน่ห์ที่น่าหลงใหลของชาวโคราชคุณจะเจออีเวนต์เด่นๆดังๆทุกๆเดือนและที่สำคัญคุณจะเจออาหารอร่อยที่สุดติดอันดับของประเทศมาอยู่ที่นี่ต้องมาด้วยตัวเองกับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
saveone ชื่อสั้นๆแต่เรื่องราวที่นี่และความอร่อยความเด็ดเขายาวกว่านั้นเยอะมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะน่าเสียดายเวลาวันนี้หมดลงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่หมดเรื่องราวที่นี่ยังไม่หมดนะเรายังไปเยี่ยมชมจุดอื่นๆของนครราชสีมาหรือโคราชแต่ยังไงคุณต้องมาด้วยตัวเองกับ
ค่ะ
saveone วันนี้ต้องขอบคุณพี่รี่มากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะยินดีค่ะยินดี
พาเราเยี่ยมชม
ค่ะ
แล้วก็ให้เรารู้แล้วว่าจริงๆไม่ใช่แค่
ค่ะ
2-3 ร้าน
ค่ะ
เด็ดทุกร้าน
ค่ะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนเยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นตลาด saveone แห่งนี้ที่เอื้อเฟื้อสถานที่รวมไปถึงนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยประจำสำนักนครราชสีมาแห่งนี้และขอบคุณผู้อำนวยการด้วยที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งให้เราได้มาสัมผัสเส้นทางวัฒนธรรมเราบอกแล้วค่ะที่นี่ไม่ได้เที่ยวกลางวันสนุกอย่างเดียวกลางคืนก็คึกคักแต่น่าเสียดายจริงๆค่ะเวลาของ
ค่ะ
Update Thailand หมดลงแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าหนิงจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตเรื่องราวดีๆที่ไหนต้องรอติดตามเจอไปก่อนแล้วนะสวัสดีค่ะ